ก็ความจริงเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่า ความจริงนโยบายหลักนโยบายหนึ่งของพรรครวมไทยสร้างชาติก็คือการลดปรับค่าพลังงานให้อยู่ใน อัตราที่เหมาะสมและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน นะครับ โดยเฉพาะเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีก็ประกาศแนวทางเดียวกัน ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ซึ่งในส่วนของ ผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้กำหนดนโยบายนี้ไว้ในนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงต่อสภาผู้แทนด้วยแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมมั่นใจครับว่าเมื่อนโยบายเป็นของนโยบายรัฐบาลด้วย และเป็นของพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งผมรับผิดชอบอยู่ด้วยนี้ก็จะทำให้นโยบายนี้เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น ถามว่ามีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าในเรื่องของราคาพลังงานหลักๆ ก็มีเรื่องของน้ำมันกับ ไฟฟ้า ทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีองค์ประกอบของราคา หลายเรื่องนะครับ เช่นเรื่องของภาษี เรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของเงินกู้ เรื่องของอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ บางส่วนเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะไป บังคับกะเกณฑ์เอาได้ เช่น ต้นทุนของแก๊สในการผลิตไฟฟ้า หรือว่าต้นทุนของราคาน้ำมันดิบ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าโครงสร้างและองค์ประกอบที่มันมารวมกัน จากต้นทุนในเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั้น เราสามารถปรับลดนะครับ ตรงไหนได้เราจะทำให้หมดนะครับ อันไหนตัดทิ้งได้ก็จะตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะสามารถทำให้ค่าใช้จ่ายที่เป็นก้อนสุดท้ายเนี่ยลดลง ราคาของพลังงานต่างๆ เหล่านี้ก็จะปรับลดลงนะครับ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน รวมถึง การที่เราจะต้องคำนึงถึง เรียกว่ายังไงดี ชาวบ้านทั่วไปที่ต้องใช้พลังงานโดยเฉพาะน้ำมัน ปัจจุบันเนี่ยนะครับสำหรับชาวประมงอย่างเงี้ยยกตัวอย่างชาวประมงเขามีระบบน้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันเขียวนะครับ ก็เป็นน้ำมันในอัตราที่ราคาถูกเป็นพิเศษสำหรับชาวประมง ซึ่งตรงนี้เรายังมีกลุ่มเกษตรกรที่ควรจะต้องได้รับลักษณะเช่นนี้ และขณะเดียวกันเนี่ย เราควรจะให้โอกาสเสรีในการเปิดค้าขายน้ำมันสำเร็จรูปนะครับไม่ใช่เรื่องของการ ต้องมานำน้ำมันดิบเข้ามากลั่น ซึ่งจะมีต้นทุนค่าใช้จ่าย ซึ่งเราควบคุมลำบากมากหลายเรื่อง แต่ถ้าเกิดลักษณะน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมันจบแล้วราคามันจบ มันไม่ต้องมีค่าการกลั่น มันไม่ต้องมีอะไร ถ้าหากว่าใครสามารถที่จะนำ พลังงานในราคาถูกหามาได้เอง ก็น่าจะเปิดช่องเปิดโอกาสให้เขาทำได้นะครับ ภาครัฐควรจะเป็นการกำกับดูแลให้ การหาพลังงานเป็นไปโดยสะดวกและก็ปลอดภัย สำหรับนโยบายสำคัญอีกประการหนึ่ง นอกจากเรื่องตรงนี้ผมคิดว่าในส่วนของกระทรวงพลังงานที่ต้องคำนึงถึงเรื่องความมั่นคงของประเทศในเรื่องพลังงาน เพราะว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศด้วย เพราะฉะนั้นภารกิจหลักๆที่เราควรจะต้องดูก็ควรจะมี2เรื่องนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมในเรื่องของ ความมั่นคงของประเทศทางด้านของพลังงานและการปรับราคาพลังงานต่างๆให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนซึ่งจะเริ่มดำเนินการเลยครับพลังงานของประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องน้ำมันเนี่ย นะครับมันมีที่มาที่ไปที่แปลกนะ เพราะว่า <coughs> ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย เรา ต้องใช้น้ำมันเยอะมากแล้วก็น้ำมันเรียกว่า 100% มาจากต่างประเทศ ทีนี้ในช่วง <coughs> ที่ สมัยรัฐบาลในยุคนั้นก็เริ่มมีความเป็นห่วงเรื่องนี้ ว่าเอ๊ะจะทำยังไง ก็มีข่าวครับว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยทหารไทย ที่อยู่ทางด้านเหนือของประเทศ ทางเชียงใหม่เชียงรายเอ๊ะเขาสามารถ กลั่นน้ำมันใช้กันได้เอง นะเป็นข่าวลือกันมา ว่ามันสามารถกลั่นน้ำมันใช้เอง เพราะช่วงนั้นช่วงสงครามก็ขาดแคลน ในช่วงนั้นรัฐบาลก็มอบหมายให้คุณพ่อผมซึ่ง ทำงานอยู่ กับท่านจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคุณพ่อก็เป็นทหารเนี่ย ให้ไปสำรวจไปดูความเป็นไปได้นะครับก็ปรากฏว่า ไปสำรวจแล้วพบว่าทางตอนเหนือของประเทศไทยเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าน้ำมันดิบมันเยอะขนาดขึ้นมาบนดิน เอง นะครับเพราะฉะนั้นทหารในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็เอาน้ำมันดิบที่ขึ้นมาบนดินเนี่ยไปกลั่นกันด้วยวิธีง่ายๆเพื่อเอามาเติมรถใช้งานแบบ ขอไปที่แต่ก็ใช้งานได้ไอ้ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นพลังงานในประเทศนะครับ เมื่อเห็นมันลักษณะอย่างนั้นก็แสดงว่ามันต้องมีน้ำมันมากเพียงพอ นะครับก็เลยเริ่มต้นของการสำรวจน้ำมันโดยเชิญบริษัทต่างชาติก็คือสหรัฐอเมริกาที่ซึ่งมีความชำนาญเรื่องน้ำมันการสำรวจน้ำมันเข้ามาสำรวจพบว่า แหล่งน้ำมันทางตอนเหนือของประเทศไทยเนี่ย มีลักษณะเป็นแอ่งใหญ่เชื่อว่ามีน้ำมันเพียงพอ และเชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำมันเดียวกันกับพม่า นะครับและตามสภาพภูมิศาสตร์ ประเทศไทยอยู่ใต้ประเทศพม่า น้ำมันยังไงก็เป็นน้ำมันต้องไหลลงจากที่สูงสู่ที่ต่ำเพราะฉะนั้นตามหลักธรณีวิทยาแล้วหลักวิชาการเขาก็เชื่อว่า แหล่งน้ำมันในประเทศไทยน่าจะมีเพียงพอ ตรงนี้ ก็เลยเริ่มกระบวนการสำรวจน้ำมันแล้วก็เริ่มกระบวนการคิดว่า จะขุดเจาะน้ำมันขึ้นมาเพื่อ เอามาพัฒนา ตอนนั้นยังไม่ได้เรียกว่าเป็นธุรกิจ พัฒนาเรื่องพลังงานเพราะว่ารัฐบาลในยุคนั้นเห็นว่าพลังงานเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศถ้าหากกองทัพเกิดไม่ได้รับน้ำมันจากต่างชาติ กองทัพจะไม่มีความสามารถในการป้องกันประเทศเลยเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นวัตถุประสงค์หลักของการพัฒนาเรื่องของธุรกิจ พลังงานเนี่ยไม่มีเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นหลัก นะครับปรากฏว่า หลังจากมีการสำรวจกันแล้วอะไรกันแล้ว พบว่าเป็นแหล่งน้ำมันที่มีปริมาณเพียงพอที่จะสามารถนำขึ้นมากลั่นและใช้งานได้ แต่ว่า จนแล้วจนรอดก็ ขุดไม่ได้ นะครับเรื่องไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่า เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองประเทศไทย นะครับ สุดท้ายก็สามารถขุดน้ำมันขึ้นมาใช้ได้และก็ตั้งโรงกลั่นแห่งแรกของประเทศไทยที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ โรงกลั่นแห่งนี้สมเด็จพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จไปเปิด แล้วก็เป็นโรงกลั่นน้ำมันแห่งแรกของคนไทย ที่กลั่นน้ำมันที่ขุดขึ้นมาโดยคนไทยทหารไทย นะครับ ตอนนั้นก็เป็นภารกิจหน้าที่ขององค์การเชื้อเพลิงเรียกว่าองค์การเชื้อเพลิงกรมการพลังงานทหารซึ่งคุณพ่อผมนะรับผิดชอบเป็นเจ้ากรมการพลังงานทหารและเป็นผู้อำนวยการองค์การเชื้อเพลิงด้วย สามารถขุดเจาะน้ำมันขึ้นมากลั่นเองใช้ในประเทศไทยให้กับกองทัพจนมีปริมาณที่เหลือพอที่จะสามารถเอามาบริการประชาชน ก็เลยมีดำริที่จะตั้งสถานีบริการน้ำมันที่เรียกว่าปั๊มน้ำมันชื่อว่าปั๊มสามทหารนะครับ แล้วสามารถเอาน้ำมันที่เหลือจากการ reserve ให้กองทัพเนี่ยเอามาขายให้ประชาชนในราคาถูกได้นะครับภายใต้ สัญลักษณ์ว่าปั๊มสามทหารแล้วก็สามารถทำ ดับธุรกิจนี้ครับได้มาตลอดจนกระทั่งหลังจากนั้นคุณพ่อผมก็พ้น ตำแหน่งหน้าที่นี้นะครับก็ เริ่มมีปัญหาในเรื่องของการ สำรวจน้ำมันในการใช้น้ำมันนะครับสุดท้ายก็รัฐบาลในช่วงปี 2521 ก็ออกกฎหมายมาแปรสภาพ องค์การเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับให้กลายมาเป็นการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็ถอดป้ายปั๊มสามทหาร ลงเปลี่ยนเป็นป้ายปั๊มปตท.นะครับอันนี้คือที่มาของปตท.และต่อมาการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นบริษัทปตท.จำกัดมหาชนจนทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าที่มาของ พลังงานในประเทศไทยเนี่ย มี2เรื่องนะเรื่องหนึ่งก็คือเพื่อความมั่นคงของประเทศ เรื่องที่2ก็คือว่าหาน้ำมันราคาถูกให้ประชาชนใช้มันถึงผมคิดว่าภารกิจหน้าที่ของรัฐบาลวันนี้ของกระทรวงพลังงานวันนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องของการทำธุรกิจ แต่เรื่องของการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้ประเทศและเรื่องการหาพลังงานให้ประชาชนใช้ในราคาที่เป็นธรรมและเหมาะสม ส่วนเรื่องการทำธุรกิจของบริษัทที่เกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องกระทรวงกระทรวงมีหน้าที่กำกับดูแลให้การแข่งขันที่เป็นธรรมถูกต้องนะครับและเปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปที่จะสามารถเข้าถึงการหาน้ำมันหาพลังงานหาเชื้อเพลิงมาใช้ได้อันนี้ต้องไม่ปิดกั้นนะครับเพราะจะต้องให้โอกาสเพื่อจะได้ให้ราคามันถูกลงให้ได้ นะครับมันเป็นการลดต้นทุนเพราะต้นทุนของด้านพลังงานเนี่ย มันเป็นต้นทุนของทุกๆอย่างในชีวิตถ้าสามารถลดต้นทุนของพลังงานลงได้ ค่าครองชีพมันก็จะลดลงตามนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าเป็นภารกิจของกระทรวงพลังงานไม่ใช่เรื่องของการทำธุรกิจ